สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะของกล้องสำรวจที่เรามีจำหน่ายค่ะค่ะซึ่งวันนี้นะคะที่เรานำมาค่ะจะเป็นชุดอุปกรณ์ชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลนะคะค่ะซึ่งจะเป็นตัวนี้นะคะค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อ Sokkia ค่ะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะสามารถใช้งานนะคะได้สองหน้านะคะค่ะหน้าแรกนะคะจะมีหน้า offset นะคะเป็นลบสามสิบมิลลิเมตรค่ะค่ะและหน้าที่สองนะคะจะมีหน้า offset นะคะที่เป็นศูนย์มิลลิเมตรค่ะค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราใช้งานนะคะกับหน้า offset นะคะที่เป็นหน้าลบสามสิบมิลลิเมตรอยู่นะคะค่ะถ้าลูกค้านะคะต้องการใช้งานนะคะกับหน้า offset ที่เป็นศูนย์นะคะค่ะให้ลูกค้านะคะทำการหมุนดวงของโคมเป้าปริซึมออกนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เราทำการเปลี่ยนหน้านะคะมาที่หน้า offset เป็นศูนย์นะคะค่ะจากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการหมุนดวงของเป้าปริซึมนะคะเข้ากับเกลียวนะคะให้แน่นค่ะ ค่ะนี้นะคะหน้า offset นะคะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าศูนย์มิลลิเมตรแล้วนะคะ ค่ะสำหรับตัวโพลนะคะสามารถยืดได้นะคะได้สูงสุดถึง สองจุดหนึ่งห้า เมตรค่ะค่ะและด้านข้างนะคะจะมีลูกน้ำด้วยนะคะค่ะสำหรับชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะค่ะสินค้านะคะรับประกันอยู่ที่ หก เดือนค่ะค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจในตัวสินค้าของเรานะคะสามารถเข้ามาเลือกรับชมได้นะคะที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะค่ะร้านเรานะคะจะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทค่ะอยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนนะคะค่ะหรือลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะค่ะและสามารถ add ไลน์นะคะได้ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ